อูด้นนูดัน อูด้น ซอส สาหร่ายและงาดำโอ้สาหร่ายและงาขาว เห็ดเข็มทอง เผ็ด แต่มันมีความนัวของซอสที่เราใส่ลงไป เผ็ดกำลังดี แล้วก็มีความกรุบกรุบของ เห็ดเข็มทองแล้วก็แตงกวาที่เราใส่ไป
Ich weiß nicht, ob ich's gut finde.
Ja, probieren habe ich. Und?
Hast du da Chili reingetan oder so?
Nee, gar nicht, nur so. Ich habe nur
Hm?
bisschen Pilze Soße.
Hm.
Pilze Soße ist und scharf von, ich meine von 1 bis 10, 1 ถึง
Ja.
10
Hm.
3
Hm.
ให้3
Hm. Sie.
4 Ich will auch.
Mhm. Bitteschön.
Danke. เผ็ดแต่อร่อย ขอกินเห็ดให้หมดแล้วกัน เส้นไม่เป็นไร ตอนนี้เผ็ดมาก แต่เอาจริงๆ หยุดกินไม่ได้ ขอพักก่อน ถ้ายังกินต่อไปหมดแน่นอน ตอนนี้พอกินเห็ดและแตงกวาหมดแล้วนะคะ เหลือแค่เส้นกับน้ำซอส เผ็ดเกินไป สำหรับบางคนอาจจะพอดีนะคะ แต่ว่าสำหรับพวกเราสองคนไม่ค่อยทานเผ็ดค่ะ แต่มันก็มีความอยากกินเผ็ดนะทุกคน พอได้กินแล้วอ่ะ มันหยุดกินไม่ได้จริงๆ เรามีอันนี้มาแก้เผ็ดค่ะทุกคน เป็นขนม เดี๋ยวบอกก่อน ทั้งอันนี้นะคะ ขนมอาจจะเป็นเจลลี่ก็ได้ เยลลี่นะคะ แล้วก็อูด้งที่เราทำกินไปเมื่อกี้นี้นะคะ คือแพรกับฟิลิกซื้อมาจากดิสเซนดอร์ฟนะ คือดิสเซนดอร์ฟอ่ะจะมีชุมชนคนเกาหลีและคนญี่ปุ่นเยอะมาก แล้วร้านค้าเอเชีย ก็รวมๆก็มี หรือว่าเฉพาะแค่ร้านเกาหลี เฉพาะร้านญี่ปุ่นอย่างเงี้ย มีเหมือนกันนะคะ แล้วมันมีร้านหนึ่งชื่อว่าร้านกังนัม เพิ่งมาเปิดใหม่เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ พวกเราก็เลยแวะไปสักหน่อย แล้วก็ได้ของมาเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะค่อยๆมา Review ให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ บางอันก็กินไปแล้วแหละ ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะทุกคน แต่อันนี้เดี๋ยวเรามาชิมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถือว่าแก้เผ็ดไปด้วย
Ganz.
ชุบ
Hier, hier, ich fand's.
ครับ
Hier, open.
โอ้อ่ะ here open เปิดตรงนี้
Hier. Ja. Und jetzt?
Probier.
Schlonzig.
Schlonzig. ฟิลิปบอกว่าเป็น feel แบบ หนึบๆนะคะฟิลิปว่าเป็น feel หนึบ
Aber schmeckt nicht schlecht, aber
ๆโอเค
süß und schlonzig ist halt. Aber hat so einen ganz,
แกะยากอ่ะ
hat aber so einen Geschmack. Zwar schon Yakult, aber es erinnert mich auch an irgendwas anderes. Rausdrücken.
Bisschen rausdrücken.
So. Und dann.
<laughs> Und
Und die Nase.
Gut. แปลว่าดี อร่อย
7, 10.
1 ถึง 10
Von Jelly, wo ich insgesamt in meinem Leben schon gegessen vielleicht.
Ja.
Jet.
7.
Hm.
Hast du schon besser Jelly gegessen?
Hm.
Okay. Welches?
Hm, bad.
Also 8
Bad.
นะฟิลิกให้8นะคะ
Bad.
แพรก็ว่าโอเคอร่อย
Aber Felix, my job Jelly.
อร่อยอยู่ ฟิลิกไม่ชอบเจลล
Mag man.
ี่
Jelly okay, but not too much.
ฟิลิกบอกว่าให้8คะแนนนะคะ แพรว่าไม่เลวแพรว่าอร่อยนะ กินได้เรื่อยๆ ถ้าลองเอาไปแช่เย็น Ich glaube, wenn wir ein bisschen kalt
ข้าวเหนียวมะม่วง
ฟิลิกชอบข้าวเหนียวมะม่วง ชอบคุกกี้พุดดิ้งแต่เยลลี่นางไม่ค่อยอินเท่าไหร่ แต่ก็กินได้ แต่สำหรับแพลนะ เพราะว่าอันเนี้ยถือว่าดีเลยนะคะ แพลให้9คะแนน เพราะว่าแพลชอบรสชาติแบบนี้ มันไม่หวานมากนะทุกคน แล้วมันจะมีกลิ่นของโยเกิร์ตจริงๆ กลิ่นของยาคูอะค่ะ จริงๆนะคะ อันเนี้ยใครอยากจะลองนะคะ ไปหาซื้อได้นะ ไม่รู้ว่าที่ไทยหาซื้อได้ที่ไหน อันนี้พวกเราก็ได้มาจากดิสเซนดอร์ฟเหมือนกัน เพราะว่าโซนนั้นคนเกาหลี คนญี่ปุ่นอยู่เยอะอย่างที่บอกนะคะ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย อร่อยนะคะ ในห่อหนึ่งจะมีกี่ชิ้นเนี่ย 8 10 12 ในห่อหนึ่งพอนับเมื่อกี้แล้วนะคะ มีทั้งหมด 15 ชิ้น นี่ 15 ชิ้นแบบนี้ เอาไปแช่ตู้เย็นก่อน แล้วลองกินนะคะ พรุ่งนี้อาจจะให้10เต็มก็ได้ แต่ว่าเราชอบรสชาติแบบนี้แหละ กินอีกอันนึงดีกว่าไส้ทะลัก น้ำอะไร
Wie schlapprig.
Sieht man mich?